สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ เรียนภาษาไทยกับครูเจมส์ลพบุรีนะครับ วันนี้นะครับเรามาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรนะครับวันนี้ครูเจมส์ขอนำเสนอนะครับเรื่อง มาตราตัวสะกดในภาษาไทยนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับมีความเกี่ยวข้องกับคำเป็นคำตายนะครับซึ่งเราได้ศึกษาไปเมื่อคลิปที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะรู้ว่ามาตราตัวสะกดในภาษาไทยมีอะไรบ้างนะครับเราไปดูมาตราแม่กอกาก่อนนะครับมาตราแม่กอกาเนี่ยคือมาตราที่ไม่มีพยัญชนะตัวสะกดอยู่ข้างท้ายพยางค์เช่น กา มา งู กะทิ เนื้อ บัว ปู ถู มือลำไย จะเห็นว่าคำเหล่านี้นะครับไม่มีพยัญชนะตัวสะกด นะครับเพราะฉะนั้นพยัญชนะตัวสะกดมีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยนะครับมาตราตัวสะกด นะครับคือ คำที่มีพยัญชนะอยู่ท้ายพยางค์ พยัญชนะที่อยู่ท้ายพยางค์เนี่ยเราเรียกว่าตัวสะกดนั่นเองนะครับซึ่งในภาษาไทยเนี่ยมีทั้งหมด8มาตรานะครับดังต่อไปนี้นะครับมาตราที่1นะครับแม่กกแม่กกเนี่ย มีพยัญชนะตัวสะกด4ตัวนะครับ คือกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆังถ้าสะกดตรงตามมาตราเนี่ยจะสะกดด้วยกอไก่นะครับเช่นนก แขกปอกถ้าสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับ จะประกอบไปด้วยขอไข่คอควายคอระฆังเช่นสุขโลกเมฆ ไปดูมาตราที่2นะครับมาตราแม่กง มีพยัญชนะตัวสะกดคืององูเช่นจูงโกง มีตัวสะกดตัวเดียวนะครับต่อไป มาตราแม่กดนะครับ มีพยัญชนะตัวสะกด16ตัวด้วยกันนะครับซึ่งมาตรานี้นะครับเป็นมาตราที่เยอะที่สุดเลยนะครับตัวสะกดนะครับ16ตัว ได้แก่ดอเด็กจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอประตักถอฐานทอนางมนโททอพุเท่า ตอเต่าถอถุงทอธงทอทหารสอสลาสอฤษีสอเสือ เยอะเลยไหมครับ อ้าวไปดูนะครับว่าถ้าสะกดตรงตามมาตราแม่กดเนี่ย ต้องสะกดด้วยดอเด็กนะครับเช่นมด พูดปลอดถ้าไม่ตรงมาตราก็เยอะเลยนะครับอีก15ตัวที่เหลือนะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับก็เยอะเลยนะครับดูเลยนะครับ จอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอประตักถอฐานทอนางมนโททอพุเท่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอสลาสอฤษีสอเสือ โอ้ตัวอย่างนะครับครูเจมส์ยกมามีคำว่ากิจคด กราดกฎกุติ ลัดครุฑวุฒเขต สูตร อาวุธ อากาศ โอกาส เหล่านี้เป็นมาตราตัวสะกดแม่กดหมดเลยนะครับ เราไปดูมาตราที่ 4 กันนะครับ มาตราที่ 4 ได้แก่แม่กลนะครับ แม่กลก็มีพยัญชนะตัวสะกดถึง 6 ตัวด้วยกันนะครับ คือนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา นะครับ ถ้าสะกดตรงตามมาตรา สะกดด้วยนอหนูนะครับ เช่นนอน บิน แต่ถ้าสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับ ก็มียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เช่นคำว่าเชิญ เจริญ พาน บริเวณ การ สาร เป็นต้นนะครับ เราไปดูแม่ที่ 5 กันนะครับ แม่กบนะครับ แม่กบมีพยัญชนะตัวสะกด 5 ตัวนะครับ คือบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภานะครับ ถ้าสะกดตรงตามมาตรานะครับ ต้องสะกดด้วยบอใบไม้นะครับ เช่น ทุบ จับ โอบ แต่ถ้าสะกดไม่ตรงตามมาตรานะครับ จะประกอบไปด้วยปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เช่น บาป ทูบ ทับ ภาพ กราฟ ยีราฟ โลภ ลาบ นะครับเราไปดูแม่ที่ 6 กันต่อเลยนะครับ แม่ที่ 6 คือแม่กลมแม่กลมนี่จะไม่ยากนะครับ เพราะมีพยัญชนะตัวสะกด 1 ตัวนะครับ คือมอม้า เช่นคำว่าเต็ม คำว่าโคม คำว่าตอมนะครับ เราไปดูต่อไปเลยนะครับ มาตราตัวสะกดแม่ที่ 7 นะครับ คือแม่เกย แม่เกยก็มีพยัญชนะตัวสะกดคือยอยักษ์นะครับ เช่นคำว่ายาย กล้วย ปลาย วาย หาย สงสัย แม่เกยเนี่ยนักเรียนนะครับระวังนะครับ ว่าจะไปสับสนกับสระเอียนะครับ เพราะฉะนั้นคำที่สระเอียเนี่ยผสมด้วยสระเอียเนี่ยไม่ใช่ตัวสะกดแม่เกยนะครับ เช่นคำว่าเมีย เปีย เสีย เลีย เพลีย เป็นต้น เราไปดูแม่สุดท้ายกันเลยนะครับ แม่สุดท้ายคือแม่เกิลแม่เกิลเนี่ยมีพยัญชนะตัวสะกดตัวเดียวเช่นเดียวกันนะครับ คือวอแหวนนะครับ เช่น วาว ขาว สาว เขียว เปรี้ยว เลี้ยว นะครับ แต่ก็ต้องระวังนะครับ เพราะแม่เกลเนี่ยจะไปสับสนกับสระอัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นคำที่ผสมด้วยสระอัวนะครับ ไม่ใช่แม่เกลนะครับ เช่นคำว่าบัว ปัว หัว สลัว มัว กลัว คลั่ว นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มาตราตัวสะกดทั้ง 8 มาตรานะครับ ที่เราได้ศึกษาไปนะครับ ก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไปดูนะครับว่า ครูเจมส์นะครับ มีข้อสังเกตควรจำเกี่ยวกับมาตราตัวสะกดได้ว่าอย่างไรนะครับข้อที่1นะครับ มาตราตัวสะกดตรงแม่นะครับ จะใช้ตัวสะกดตัวเดียวนะครับ มีอยู่4มาตรานะครับ คือแม่กง แม่กลม แม่เกย แม่โกลนะครับ4แม่นี้นะครับ ใช้ตัวสะกดตัวเดียวนะครับ แต่ก็มีที่ระวังคือแม่เกยกับแม่โกลนะครับ ระวังจะไปสับสนกับสระเอียและสระอัวนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อสังเกตข้อที่2นะครับ มาตราตัวสะกด ไม่ตรงแม่ ใช้ตัวสะกดหลายตัวนะครับ มี4มาตราเช่นเดียวกันนะครับ คือแม่กล แม่กก แม่กด แม่กบ นะครับ มาตราที่สะกดไม่ตรงแม่เนี่ยจะไม่ใช่คำไทยแท้นะครับ นี่เป็นข้อสังเกตนะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะครับ ถ้าสะกดไม่ตรงแม่เมื่อไหร่คำนั้นไม่ใช่คำไทยแท้นะครับ คำไทยแท้คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนกันในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูเจมส์ก็มีคติประจำวันมาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยนะครับ คติประจำวันวันนี้ขอเสนอ อ่านหนังสือวันละหน้า เพิ่มคุณค่าให้ชีวิต ขอให้นักเรียนทุกคนนะครับ อ่านหนังสือกันเยอะๆนะครับ สำหรับนะครับนักเรียนที่ได้รับความรู้ความเข้าใจเรื่องมาตราตัวสะกดนะครับ ถ้าใครเข้าใจแล้วนะครับ เราไปดูช่องทางการติดตามในการทำใบงานนะครับ เราสามารถ ไป โหลดใบงานได้ที่ เพจเก่งไทยกับครูเจมส์นะครับ แต่ถ้านักเรียนคนใดยังไม่เข้าใจนะครับ ให้ไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube ครูเจมส์ลพบุรีนะครับ ถ้านักเรียนคนใดชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเจมส์นะครับ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครูเจมส์นะครับ ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับ ที่ได้รับชมรับฟังนะครับ เรื่องมาตราตัวสะกดนะครับ และครูเจมส์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ